สวัสดีครับกับผมนายชานนท์ศรีนวลอ่อนนะครับหรือว่าน้องๆประถมศึกษาเนี่ยสามารถเรียกพี่ได้เลยนะครับว่าพี่ชานนท์สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลทางการเรียนรู้ของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในระดับโรงเรียนประถมศึกษา หรือว่า School Lunch Digital Learning นั่นเองนะครับ ในวันนี้เนี่ยพี่ชานนท์จะมาทำอะไรเอ่ยมีใครรู้บ้าง ถูกต้องแล้วครับวันนี้พี่ชานนท์เนี่ยจะมาแนะนำภาวะทุพโภชนาการนั่นเอง น้องๆประถมศึกษาเนี่ยอาจจะคิดว่า ภาวะทุพโภชนาการคืออะไรอ่ะเฮ้ย มันคืออะไรมันต้องยากแน่ๆเลยอ่ะพี่ชานนท์แต่พี่ชานนท์อยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าภาวะทุพโภชนาการเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับและมันง่ายยิ่งกว่าที่ทุกคนคิดอีกด้วยครับวันนี้พี่ชานนท์จะมาแนะนำสองหัวข้อใหญ่ๆนั่นก็คือ หนึ่ง ภาวะทุพโภชนาการและ สอง วิธีการแก้ไขของภาวะทุพโภชนาการนั่นเองถ้าน้องๆทุกคนพร้อมแล้วที่จะไปรู้จักกับภาวะทุพโภชนาการพี่ชานนท์จะไม่รอช้าและพาน้องๆไปรู้จักกับภาวะทุพโภชนาการกับพี่ชานนท์เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับภาวะทุพโภชนาการคืออะไร น้องๆเนี่ยมีใครคนไหนรู้จักภาวะทุพโภชนาการกันแล้วมั้งครับ เอ๊น่าเสียดายที่บางคนก็รู้แล้วแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ชนนท์จะมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกับน้องๆเลยครับ ภาวะทุพโภชนาการนะครับหมายถึงภาวะที่ได้รับร่างกายนะครับได้รับสารอาหารไม่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายทั้งในแง่ปริมาณและความครบถ้วนนั่นเองจึงทำให้เกิดความผิดปกติทั้งภาวะเตี้ยภาวะอ้วนและภาวะผอมนั่นเองครับ แน่น้องๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมพี่ชานนท์เนี่ยถึงให้ความสำคัญกับภาวะทุพโภชนาการมากขนาดนี้ น้องๆครับรู้ไหมว่าในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมีการวิจัยด้วยนะการวิจัยในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยบ่งชี้ว่าอาหารและโภชนาการในช่วงต้นของชีวิตมีบทบาทสำคัญยิ่งต่อสุขภาพในระยะยาวภาวะทุพโภชนาการโดยเฉพาะในสองปีแรกของชีวิตเป็นปัจจัยสำคัญที่ขัดขวางพัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็กเลยนะครับ ส่งผลให้การเรียนรู้เนี่ยเฉื่อยช้าสติปัญญาต่ำภูมิต้านทานโรคบกพร่องทำให้เจ็บป่วยบ่อย และถึงอย่างนี้เนี่ยเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่นะครับสามารถเป็นโรคต่างๆเรื้อรังที่ไม่ติดต่อได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเช่นโรคเบาหวานโรคความดันในเลือดสูงและโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคปอดเรื้อรังและโรคมะเร็งในวัยผู้ใหญ่ครับ เอ น้องๆสงสัยกันไหมครับว่า ภาวะทุพโภชนาการเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไง พี่ก็สงสัยเหมือนกันแต่คือแบบพี่ไปหาความรู้มาแล้วพี่เลยรู้ว่าภาวะทุพโภชนาการเนี่ยเกิดมาจาก หลายปัจจัยนะครับนั่นก็คือปัจจัยด้านพันธุกรรมปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงสถานะทางสังคมและเศรษฐกิจด้วยนะครับน้องๆครับเรามาเรียนรู้พฤติกรรมที่ทำให้เกิดภาวะทุพโภชนาการในเด็กกันดีกว่าน้องๆรู้ไหมครับภาวะทุพโภชนาการในเด็กเนี่ยเกิดจากการที่น้องๆนะครับหรือเด็กทุกคนเนี่ยกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือมีประโยชน์น้อยนะครับสารอาหารที่สำคัญมากในการเจริญเติบโตของร่างกายซึ่งรวมถึงกระดูกนะครับอยู่ในอาหารที่เรียกว่าอาหารครบห้าหมู่นั่นเองอาหารที่ครบห้าหมู่นะครับเป็นการจำเป็นมากๆต่อการรับประทานในเด็กรวมถึงวัยผู้ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับ น้องๆครับ ในตอนนี้นะครับ น้องๆอาจจะคิดว่า เฮ้ยพี่ชานนท์ผมต้องอยู่ในภาวะทุพโภชนาการแน่ๆเลยพี่ พี่ชานนท์คะหนูต้องอยู่ในภาวะทุพโภชนาการแน่ๆเลยค่ะ หนูแก้ไขได้ยังไงบ้างคะ <laughs> อยากจะบอกว่ามันแก้ไขง่ายมากๆเลยครับ โดยอย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้สาเหตุก่อนว่าเราเนี่ยเกิดภาวะทุพโภชนาการมาได้อย่างไร การสังเกตนะครับมีอยู่สามข้อง่ายๆครับ นั่นก็คือหนึ่ง น้องๆเนี่ยไม่รู้จักรับอาหารอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่า หรือว่ากินแต่ที่แบบ มีมีประโยชน์นั่นแหละ แต่มันคือมันมีประโยชน์น้อย น้องๆลองทบทวนกันดีๆนะครับ สอง ผู้ปกครองขาดความรู้ความเข้าใจและไม่มีแนวทางวิธีการดูแลสุขภาพของเด็กๆ ผู้ปกครองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการดูแลลูกๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยสามารถหาความรู้เพื่อที่จะให้ลูกๆเนี่ยไม่เกิดภาวะทุพโภชนาการได้นะครับ สาม นักเรียนไม่ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า บางคนเนี่ยอาจจะออกกำลังกายเป็นประจำแต่กินอาหารไม่มีประโยชน์ แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ออกกำลังกายเลย นี่ก็สามารถเป็นสาเหตุของภาวะทุพโภชนาการได้เหมือนกันครับ น้องๆครับ น้องๆรู้แล้วเนี่ยว่าสาเหตุการเกิดภาวะทุพโภชนาการของน้องๆเนี่ยคืออะไร เรามารู้วิธีการแก้ไขภาวะทุพโภชนาการของเราไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ ไปเลย วิธีการแก้ไขภาวะทุพโภชนาการ อบรมให้ความรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลสุขภาพ หนึ่ง อบรมเรื่องอาหาร คือการรู้จักเลือกบริโภคอาหารให้เหมาะสม และถูกหลักโภชนา สอง อบรมการออกกำลังกาย คือการออกกำลังกายให้แข็งแรง สาม อบรมเรื่องอนามัย คือการมีสุขนิสัยที่ดีในการดูแลสุขภาพอนามัยนั่นเองครับ น้องๆครับ ระหว่างที่น้องๆดูสื่อวิดีทัศน์นี้อยู่เนี่ย น้องๆสงสัยบ้างไหมครับ หรือมีคำถามในหัวบ้างไหมครับว่า โภชนาการที่พี่ชานนท์พูดมันคืออะไรอ่ะ แบบ เฮ้ยพี่ชานนท์ พี่ชานนท์พาไปรู้จักทุพโภชนาการแล้ว โภชนาการคืออะไรเหรอครับ พี่อยากจะบอกว่าน้องๆเนี่ยเป็นการตั้งคำถามที่ดีมากๆเลยครับ มาดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่ชานนท์จะไปไปรู้จักกับโภชนาการนะครับ ว่าโภชนาการคืออะไร ไปรู้จักด้วยกันเลยครับ โภชนาการนะครับหรือ nutrition นะครับ คืออาหารที่เข้าสู่ร่างกายและนำไปใช้ประโยชน์ด้านการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ที่นำมาประกอบเป็นอาหารนั่นเองครับ สารอาหารหรือ nutrients คือสารที่อยู่ในอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง เช่น คาร์โบไฮเดรตที่มาจากข้าวและแป้ง วิตามินที่มาจากผักหรือผลไม้นั่นเองครับ ในหนึ่งวันเนี่ยเด็กวัยประถมศึกษาควรทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะครับ และปริมาณเหมาะสมดังนี้ครับ อายุ หกถึงแปด ปีมีความต้องการพลังงาน หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน คำแนะนำในหนึ่งวันควรทานอาหารมีปริมาณดังนี้ครับ ข้าวและแป้ง เจ็ด ทัพพี ผัก สี่ ทัพพี ผลไม้ สาม ทัพพี นมจืด สองถึงสาม แก้ว เนื้อสัตว์ สี่ ช้อนกินข้าว และน้ำมันน้ำตาลเกลือวันละน้อยครับ ต่อมาอายุ เก้าถึงสิบสอง ปี มีความต้องการพลังงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน คำแนะนำใน หนึ่ง วันควรทานอาหารปริมาณดังนี้ครับ ข้าวและแป้ง แปด ทัพพี ผัก สี่ ทัพพี ผลไม้ สาม ทัพพี นมจืดวันละ สองถึงสาม แก้ว เนื้อสัตว์ หก ช้อนกินข้าว น้ำมันน้ำตาลเกลือวันละเล็กน้อยครับ น้องๆครับ ในเมื่อเราเข้าใจโภชนาการพื้นฐานกันแล้วเนี่ย เรามาดูวิธีการวางแผนอาหารกลางวันของเด็กๆประถมในแต่ละวันกันดีกว่า เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยไม่เกิดภาวะทุพโภชนาการ และได้โภชนาการที่ครบถ้วนสมบูรณ์แก่การเจริญเติบโตของร่างกายน้องๆกันครับ สำหรับมื้อของเด็กวัยประถมศึกษาเนี่ยคืออายุ หกถึงสิบสอง ปี คิดเป็นสัดส่วนที่ควรได้รับพลังงานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ได้รับตลอดทั้งวันนะครับ อาหารที่จัดเป็นอาหารจานเดียวเหลือข้าวราดกับอาหาร สองถึงสาม อย่าง เมนูอาหารแนะนำ ไข่ตุ๋นผักหลากสี ซุปผัก ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส ทูน่าสลัด สเต็กไก่ยำ ต้มยำไก่น้ำใสนั่นเองครับ โรงเรียนต่างๆนะครับ สามารถนำเมนูอาหารนี้นะครับ ไปประกอบการตัดสินใจ หรือการทำอาหารให้กับเด็กวัยประถมศึกษาของโรงเรียนนั้นๆได้นะครับ น้องๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอสื่อการสอน Digital Learning ภาวะทุพโภชนาการนะครับ ถ้าน้องๆชอบเนี่ย น้องๆก็อย่าลืมไปจดบันทึกไปอ่านและทำตามที่พี่บอกกันด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ย พี่ไม่ได้มาแค่ให้ความรู้น้องๆแน่นอนครับ พี่ยังมีแบบทดสอบทั้งหมด สิบ ข้อให้น้องๆลองไปทำกันอีกด้วยครับ ถ้าน้องๆทำได้เท่าไหร่เนี่ย น้องๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย พี่ขอจบวิดีโอสื่อการสอน Digital Learning ภาวะทุพโภชนาการนี้ไปก่อน พี่ขอไปออกกำลังกาย กินอาหารให้ครบห้าหมู่ พี่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อภาวะทุพโภชนาการ สำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ น้องๆครับ ข้อมูลที่พี่ศึกษาและนำมานำเสนอให้น้องๆฟังในวันนี้เนี่ย พี่ได้มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เนสท์เล่โปรเฟสชั่นแนล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สคูล สแลช ฟู้ด แอนด์ นิวทริชั่น ฟอร์ คิดส์ นะครับ ถ้าน้องๆอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย น้องๆสามารถเข้าไปตามลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่พี่ทิ้งไว้ข้างล่าง หรือที่ปรากฏไว้ตรงนี้ หรือน้องๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหัวพี่ตรงนี้ได้เลยนะ ขอบคุณนะคะ